ตะลุยลีกเลเจนด์วันนี้ แก้วจะพาทุกท่านมารับชมการตี Legend ด้วยสูตรสุดโหด เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วนะครับ อีก 23 ชั่วโมงก็จะจบซีซั่นครับ เราก็จะรีซีซั่นมาดูกันว่าแก้วมีถ้วยอยู่ที่ 5,693 ถ้วยนะครับ แก้วจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของไทยนะครับ น่าจะไม่ติด top 200 นะครับ ตอนนี้เข้าไป 6,000 กันแล้วนะครับ โอ้โห ยังโหดเลยพี่ ก็มีแต่ท่านเทพๆทั้งนั้นเลย แก้วน่าจะอยู่อันดับหลายร้อยเลยนะ แต่แก้วขอเลื่อนแบบไวๆ โห นี่ไวสุดแล้วนะ มือลุกเป็นไฟนะ แก้วอยู่อันดับที่ 817 ของไทยนะครับ เดี๋ยวแก้วจะลองมาตีวันนี้ดูเนาะ โดยสูตรที่แก้วใช้นะครับ แก้วก็จะใช้ซูเปอร์เยตินะครับ ทหารซูเปอร์ตัวใหม่ที่เข้ามาในเกม Clash of Clans เดี๋ยวแก้วจะเล่นกับมังกรครับ เป็นสูตรผสมระหว่างสายบกและสายอากาศครับ เป็นสูตรที่แก้วคิดขึ้นมาเองครับ แล้วก็ เล่นได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกัน แก้วจะใช้ซูเปอร์เยติโคนครับ แล้วก็ ทหารผู้กล้าอุปกรณ์ครับตามนี้เลย ยังไงเดี๋ยวแก้วใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้ในคำอธิบายนะครับ กดที่ลิงก์เพื่อใช้สูตรนี้ได้เลย โอเค เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เราไปลุยตาแรกกัน มาถึงก็เจอบ้านนี้เลยนะครับ บ้านสมัยใหม่นะครับ นิยมจัดบ้านครับไว้ห่างจากกำแพงครับ เพื่อที่เรา จะเข้าไปไม่ได้นะครับ แก้วไม่ค่อยชอบเลยนะ แก้วมองว่ามันตีค่อนข้างยากนั่นเอง ฉะนั้นจะเข้าไปนะครับก็หาโซนครับว่าจะเข้าโซนไหน แก้วมองว่าโซนด้านสมนักก็น่าสนใจนะครับ ด้านซ้ายที่เจ้าชายก็น่าสนใจ เอาเป็นว่าแก้วเข้าไปที่โซน ด้านล่างละกัน แก้วก็เข้าไปนะครับ โดยใช้ซูเปอร์เยติเนาะลงไปก่อนครับ เป็นหน้ากระดาน แล้วปล่อย King Queen ใช้ King The Rock เข้าไป แล้วก็ใช้ซูเปอร์คนเถื่อนครับ ตัดทางซ้ายขวาแบบนี้เลยซูเปอร์เยติจะเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเข้าไปด้านในนะครับ เราใช้ น้ำยาโคลนเอาไป 3 ขวดเลยนะครับ เพื่อที่จะโคลนซูเปอร์เยติเนาะ จากนั้นก็ไปต่อนะครับ เราเจอด้านในนะครับ โดนจี้มา Queen อาจจะต้องใช้น้ำยาแช่นะครับ เพื่อเข้าไปช่วย เดี๋ยวแก้วแช่ไปที่ เจ้าชาย แล้วก็ แก้วใช้ยาบ้า แล้วก็ Queen จะเข้าไปนะครับ เราใช้ทำให้ตาย เสกยักษ์ใหญ่ใจแอนมาเลย และ King จะทำให้ตายนะครับ แบบนี้ เพื่อที่จะกำแพง เราโจมตีได้นะครับ โซนด้านซ้าย ด้านบน ด้านขวา จากนั้นครับเราจะเข้าไปกัน แก้วเข้าด้านขวานะครับ ใช้บอลลูนลงไปก่อน และตามด้วยมังกร แล้วก็ปล่อยเจ้าชายไปด้านขวา ปล่อยปูลงไป ด้านซ้ายนะครับ Queen ยังไปอยู่นะครับ แต่น่าจะไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ เพราะว่าเธอน่าจะไม่ไหวนั่นเอง แล้วก็ยักษ์ครับเป็นตัวแทง เรามีน้ำยาบ้าอยู่ในขวดครับที่ใช้ได้ แก้วมองว่าแก้วจะใช้น้ำยาบ้านครับลงไปจังหวะนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องใช้ skill คาพิมตะกันเนาะแกว่าเราใช้จังหวะนี้เลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอาจจะได้2ดาวนะครับฉะนั้นเราต้องระวังนิดนึงและเจ้าชายจะเข้าไปนะครับแก้วจะใช้ ยิงเมฆไปเนาะของเจ้าชายนะครับก็จะทำให้โจมตีช้าลงแล้วไปต่อทางฝั่งด้านบนครับจะลงมาด้านล่างเจ้าชายอาจจะไม่ไหวนะครับปรากฏว่าจะเป็นเช่นไร ปูเยอะๆเสร็จแล้วนะครับก็จะไปต่อแต่เจ้าชายนะครับโดนล็อกเป้ามานะครับอาจจะโดน หอคอยสารพัดเครื่องมือนะครับยิงมาได้ เจ้าชายไปต่อเนาะแกมองว่าเราน่าจะได้3ดาวนะครับก็เป็นไงชมสูตรนี้นะครับแก้วซุ่มซ้อมมาสักพักแล้วนะครับมันเป็นสูตรที่ดีนะครับแต่ว่ามันมักจะไม่ทันเวลาเล็กปัญหาคือบางทีมันอาจจะได้แค่ดาวเดียวนะครับไม่ได้บ้านต้องเข้าที่บ้านนะเพื่อที่จะเอาชัวร์เดี๋ยวเราไปชมตาที่2กันต่อเลย มาชมตาที่2กันต่อนะครับก็ให้เข้าทางฝั่งบ้านนะครับแบบนี้เราจะเข้าด้านขวาเข้าไป แกคิดว่าขวานะครับเราไปขวาล่างหรือซ้ายบนซ้ายบนดีกว่าเนาะได้สามโมนะด้วยครับน่าจะดีกว่าฉะนั้นเราจะเข้าไปนะครับก็ใช้ซุปเปอร์คนเถื่อนครับลงไปก่อน2ตัวนะครับด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวานะครับเราปล่อยซุปเปอร์เยติลงไปใช้ king queen เครื่องเดือดล็อกเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้น้ำยาโคลน คนเข้าไปเลย มันโคลนไหมเนี่ย มันไม่โคลนนะครับโอเคโคลน เยติจิ๋วไฟฟ้านะครับออกมา เราใช้ยาบ้าลงไปเลย แล้วก็คิง แก้วไปด้านบน เดี๋ยวแก้วซูมออกเนาะคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพรวมมากขึ้นควีนจะไม่ตายเลยนะครับเสกตุ๊กตา action figure มา และคิงจะไปด้านซ้าย queen ได้บ้านไหม queen ไม่ได้บ้านนะครับงานเข้าไว้แก้วแล้วนะครับแต่เรามียักษ์นะ ยักษ์จะเข้าไปนะครับโอเคสักทีเดียวบ้านแตกเลย แล้วก็เราได้ด้านบนเนาะจากนั้นเราจะเข้าไปนะครับต้องหาทำเลที่เข้าไป แกว่าเราเข้าที่เสาลาวาก่อนเลย2ป้อมเลยนะครับด้านซ้าย เจ้าชายปูลงไป แล้วก็แช่นะครับเราแช่ลงไปได้ เดี๋ยวแก้วจะแช่ไปนะครับก็ใช้ skill คาพิมตะก่อนเลย แล้วก็ใช้น้ำยาบ้านครับลงไป ลงเผื่อๆหน่อยเนาะให้มันไปด้านหน้านั่นเองและมังกรจะเข้ามานะครับเราจะแช่ไป แก้วหาทำเลอยู่นะครับว่าจะแช่ไปที่อะไรดี แก้วว่าเราแช่ไปที่ เครื่องยิงหินแล้วก็ป้อมพูเลย และเจ้าชายนะครับก็จะอยู่ด้านล่าง ไปด้านซ้ายนะครับไม่ไปด้านขวา มาดูกันว่าแก้วจะไหวไหมเจ้าชายไปแล้วนะครับเราใช้ทำให้ตายเลย ก็เสกเมฆออกไปเนาะ แล้วก็เราจะไปด้านขวากันเจ้าชายลงมานะครับถือว่าดีเลยได้ป้อมผู้ถือว่าดีนะครับเพราะป้อมผู้โจมตีแรงเจ้าชายโจมตีเจ้าชายครับดีเลยเจ้าชายก็โจมตีแรงเหมือนกันเราไปต่อนะครับแต่ดูเหมือนว่ามังกรจะไม่ไหวนะครับ แล้วก็จะตายลงไปแต่ด้านหลังครับเรามีมังกรอยู่3ตัวนะครับที่จะเข้าไป แต่เจ้าชายครับโดนล็อกเป้ามาแล้วนะครับอาจจะไม่สู้ดี โดนป้อมผู้ยิงมาเนาะเสียดายนะครับป้อมผู้ไม่พังลงไปไม่งั้นเนี่ยเราได้เปรียบเลย ก็เราเหลือมังกรครับที่จะขึ้นไปผู้ชมว่าไหวไหมแก้ว่าไม่ไหวนะแก้ว่ามังกรครับน่าจะตายลงไปก่อนพอเหลือ3ตัวครับแต่เรามีปูกับพัชชิวนะครับเลขหนึ่งปัญหาคือเวลานะครับเวลาที่เราเล่นนะครับอาจจะไม่พอ ก็อาจจะไม่ได้3ดาวนั่นเองเราไปด้านขวากันครับเดี๋ยวเราขึ้นไปทางฝั่งของมังกรกำลังเข้าไปนะครับเจอลูกโป่งสีดำ ยังไงเวลาก็ไม่ทันครับแล้วก็ไม่ไหวด้วยนั่นเองเสียดายเลยนะครับที่เราไม่สามารถที่จะคว้า3ดาวได้ต่อเนื่องครับก็บอกแล้วนะครับว่าสุดนี้นะครับบางทีมันก็จะได้ดาวเดียวนะครับหรือไม่ก็ไม่ทันเวลานะครับแต่ว่าตอนนี้เราไม่ไหวนั่นเอง เราเข้าตรงนี้ได้ไม่หมดเนาะถ้าเราได้โซนนี้เยอะๆหน่อยเนาะก็น่าจะคุ้มเลย ก็ให้ชมกันนะครับมีทั้ง3ดาว2ดาวบ้านครับหวังว่าจะไม่เจอ1ดาวนะเฮ้ยแก้วอย่าทักสิเดี๋ยวก็เป็นจริงหรอก มาชมตาที่3มาต่อนะครับเจอบ้านหลังนี้นะครับจะเข้าด้านไหนดีแกดูโซนก่อนครับว่าโซนไหนหนักนะแกว่าโซน ด้านล่างก็หนักนะด้านซ้ายก็หนักครับเราเข้าที่บ้านดีกว่าเนาะเพื่อตาม step ของเรานะครับจะได้ไม่พลาดก็เดี๋ยวแก้วใช้เครื่องยิงเดือล็อกลงไปนะครับเราปล่อยซุปเปอร์คนเถื่อนครับลงไปด้านบน2ตัวด้านล่าง2ตัวครับเราใช้เครื่องยิงเดือล็อก king queen แบบนี้เลย แล้วเราปล่อยซุปเปอร์เยติครับลงไป ก็จะใช้ซุปเปอร์เยติลงไปช่วยนะครับแบบนี้ แล้วก็เข้าไป เดี๋ยวเราจะใช้น้ำยาโคลนลงไปเนาะ แก้วก็หาจังหวะครับใช้น้ำยาโคลนก่อนเลย เข้าไปนะครับยังไม่ได้ queen เข้าไปนะครับเราใช้ท่าไม้ตาย queen เสกตุ๊กตา action figure มา แล้วก็ใช้เรานี้ใช้น้ำยาโคลนกับเยติดีไหมแก้วว่าดีนะ อ้าวเยติไปด้านบนครับเข้ามาด้านใน เอาไปยาบ้ายาโคนลงไปหมดแล้วนะครับก็จะโจมตีบ้านบ้านก็จะพังลงไป จากนั้นจะเข้ากันครับเราจะเข้าด้านไหนดี ด้านบนครับมีคิง แกว่าเราเข้าด้านล่างได้ไหม ได้เนาะเราเข้าด้านล่างเลย เราใช้เจ้าชายปูลงไป เราใช้บอลลูนลงไปเลยนะครับแล้วก็เราจะไปด้านในกัน แก้วแช่ไปได้นะครับถ้าจำเป็น เราแช่ไปที่ป้อมพุและเครื่องยิงหินครับมันไม่ได้เนาะ เราใช้ทำให้ตายปูได้นะแต่แก้วคิดว่ายังไม่จำเป็นเท่าไหร่ จังหวะนี้แหละเนาะโอเคใช้เลย เจ้าชายจะไปต่อนะครับด้านบน แล้วก็จะเจอทางแคนครับเป็นซูเปอร์มังกร เราไปต่อนะครับเจ้าชาย ใช้ถ้าไม่ตายจังหวะนี้เลย แล้วก็โจมตีกับ ซาโมนะได้ไหมมาดูกัน ถ้าได้ถือว่าดีเลยนะโอเคได้เนาะก็ได้ไปนะครับแล้วก็มีปีศาจขี้มูกมาตัวเป็นตัวช่วยนะครับเราจะไปด้านบนกันต่อนะครับตอนนี้ที่น่ากลัวนะครับคือป้อมพูด้านบน แล้วก็เครื่อง ยิงหินครับตรงนี้มีกระพุนนะโจมตีเข้าไปที่อาวุธถือดีเลย เวลาน่าจะพอนะครับเวลาน่าจะพอปัญหาคือเราจะไหวไหมต้องมาดูกันครับว่าเราจะไหวหรือเปล่าทางฝั่งของมังกรครับกำลังขึ้นไป โอ้โหกับดักเพียบเลย แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้ดึงกับดักมาแล้วนะครับทำให้มังกรแต่มังกรเหลือแค่ตัวเดียวนะครับเราเหลือปีศาจขี้มูก แล้วก็เหลือป้อมพูด้วยนะครับไม่น่าไหวนะคุณผู้ชม เสียดายเลยนะครับเสียดายเลย อุตส่าห์เข้าดีแล้วนะครับแต่ยังดีไม่พอนะครับ ปีศาจขี้มูกครับพยายามที่จะเข้าไปฮาชิวก็ไม่ไหวนะครับไม่ไหวจริงๆแล้วก็ตายลงไปนะครับทำให้เราจบไปที่2ดาว 91% ครับไม่สามารถที่จะคว้า3ดาวได้ครับ2ตาติดแล้วนะแก้ว มาชมตาที่4ครับฮึดหน่อยแก้วฮึดหน่อยแก้วมาดูกันว่าจะโจมตียังไงดี ก็หาทำเลที่เข้าอยู่ครับว่าจะเข้ายังไงก็จะเข้าทางด้านล่างเข้าไปนะครับที่บ้านก็น่าจะเข้าด้านล่างเข้าไปนะครับโดยใช้ซุปเปอร์คนเถื่อนลงไปก่อนด้านซ้าย ด้านขวานะครับแล้วก็ปล่อย ซุปเปอร์เยติลงไปนะครับตามด้วย King Queen ขึ้นยิงเดือดล็อกเข้าไป เราใช้น้ำยาโคลงไปได้นะครับแก้วปล่อยยาโคลงไปด้านซ้ายตรงกลาง แล้วก็ด้านขวานะครับแบบนี้เลย เพื่อที่จะโคนซุปเปอร์เยติเนาะแล้วเราเข้าไปกันนะ เราก็จะเข้าไปนะครับ Queen เสกถ้าไม่ตายได้นะ แต่เรายังไม่ได้ใช้นะครับก็จะเข้าไปที่ King ด้านซ้าย King จะได้ไม่ตายเลย เพื่อเปิดกำแพงเข้าไป แกว่าเราใช้มังกรครับเข้าไปเลยอย่ารอช้าเนาะเดี๋ยวไม่ทันเวลาแล้วปล่อยเจ้าชายปูลงไป ด้านซ้ายนะครับ King จะไป ที่บ้านครับมีตัวโดนจี้มาเราใช้ยาบ้าให้กับเยติเลยโจมตีบ้านครับให้พังลงไป เราแช่ครับไปที่เสาลาวาได้นะครับก็แช่ไปเลย แล้วก็เราจะไปต่อครับใช้ยาบ้าด้านบน แล้วก็ยาบ้าจะเข้าไปนะครับทางฝั่งของ เราต้องใช้ skill คาพิวตะแล้วนะครับพอมังกรจะตายลงไป Queen มีท่าไม่ตายอยู่นะครับที่ใช้ได้ ก็เรารอก่อนเนาะเราจะเข้าไปนะครับทางฝั่งของเจ้าชายไปด้านบนเราต้องให้การให้เจ้าชายนะครับมาด้านซ้าย เอ้าเจ้าชายยิงออกนอกเลย บาบอบาบอ โอเค Queen ครับเจ็บมานะ เราใช้ท่าไม่ตาย Queen ได้นะครับถ้าจำเป็นเจ้าชายโจมตีสมณะได้นะครับเราใช้ท่าไม่ตาย Queen เลยเพื่อเสกยักษ์ใหญ่ใจแอนครับออกมาเป็นตัวแท้งและเจ้าชายนะครับไปต่อ แล้วก็จะโจมตีด้านบนครับลงไปด้านล่าง ก็จะมี Queen เข้าไป แล้วก็เข้าไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย โอเค แล้วก็จะได้ปืนใหญ่เด้งดึงเนาะเพราะเจ้าชายนะครับโจมตีทางอากาศตายลงไปนะครับเหลือมังกรหลายตัวเลยและยักษ์ใหญ่ใจแอนก็ยังไม่ตายลงไปแล้วก็สามารถที่จะคว้าสามดาวได้นั่นเอง มาชมตาที่5กันต่อครับเจอบ้านทรงนี้อีกแล้วนะครับแก้วไม่ค่อยชอบทรงนี้เลยนะครับตียากเหมือนกันแก้วเคยตีแล้วนะครับแล้วตีไม่ได้3ดาวก็แก้วว่าเราเข้าที่ปราสาทแคนให้มันจบๆเลยไหม ก็น่าจะดีนะแต่ด้านซ้ายนะครับมีโจมตีทางอากาศเยอะเลยฉะนั้นเราเข้าทางด้านล่างเข้าไปเหมือนเดิมแล้วกัน ก็จะเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับปล่อยซูเปอร์เยติคิงเดอะล็อกแล้วก็คิงควีนเข้าไปนะครับปล่อยซูเปอร์คนเถื่อนลงไปด้านซ้าย ด้านขวานะครับแบบนี้เลย แล้วก็เราจะเข้าไปกัน เราใช้แมวโคนลงไปได้นะครับถ้าจำเป็น เดี๋ยวแก้วจะใช้ท่าไม้ตายคิงเลยเพื่อเปิดกำแพง แล้วก็ใช้น้ำยาโคลนครับลงไปได้ แก้วปล่อยยาโคลนลงไปที่ซูเปอร์เยติด้านขวานะครับเพื่อที่จะเข้าไปที่โซนด้านขวาด้านขวามีอาคมคุ้มข้างนะค่อนข้างหนักเลย เรายังไม่ได้บ้านเนาะควีน ไหวไหม ควีนยังไหวอยู่เนาะก็จะเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราใช้ท่าไม้ตายควีนกัน โอเคแก้วว่าเราปล่อยมังกรลงไปเลยเดี๋ยวทันเวลานะแล้วก็ใช้บอลลูนลงไปนะครับแบบนี้ จากนั้นด้านซ้ายนะครับจะเข้าไปควีนเสก ตุ๊กตา action figure มา แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับควีนไหวไหม ควีนไม่น่าไหวนะครับน่าจะตายลงไป พอโดนบ้านยิงมาเนาะ แล้วก็จะจบไปนะครับทางฝั่งของมังกรจะเข้าไป บินรอบบ้านนะทีนี้ ก็จะบินรอบบ้านเลย เดี๋ยวเราเข้าไปกันครับเราใช้แช่ลงไปได้ ซึ่งแก้วมองว่าแก้วจะใช้ skill คาพิมตะเลย เพื่อที่จะให้ ยักษ์ใหญ่ใจแอนครับเป็นตัวแท้ง แล้วก็เราใช้ยาบ้าลงไปด้านซ้าย เรามียาบ้า2ขวดแน่ มาลุ้นกันครับว่าจะได้3ดาวไหม เราแช่ไปที่บ้านก่อนเลย งามไส้ละ โอเคมาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไร เจ้าชายจะไปด้านซ้าย แล้วก็ไป เรามียาบ้านครับเราใช้เลย ไม่ไหวเนาะคุณผู้ชมบ้านหนึ่งนี้โหดจริงน่าหามาใช้นะครับทรงนี้ เนี่ยแก้วได้แค่ดาวเดียวด้วย ใช่ไหม มาดูกันว่าแก้วจะได้บ้านไหมคิดว่าน่าจะไม่ได้นะครับ ก็แย่เลยนะครับเจอทรงนี้ก็แก้วทักไปเนาะว่าเดี๋ยวได้ดาวเดียวเนาะแล้วก็ได้จริงด้วย โอเค เราจะลงไปนะครับเนี่ยเราได้หมดเลยนะครับเหลือด้านในที่บ้านครับที่เราไม่ได้ แล้วก็สารวาเส้นเดียวนะครับยังไงเราก็สู้ไม่ไหว โหดจริงใครมันออกแบบวะ ตึงจัด ตึงมากเลยนะ โอเค น้ำยาล่องหนทำงานครับเราก็จะ ยืนตรงเคารพธงชาติครับอยู่นานเลย แล้วก็จะตายลงไป ยอมเลยนะครับยอมเลยเสียท่าทรงนี้จริงเนาะ ทรงนี้เนี่ยเราตียากครับก็เข้าไปไม่ถึงบ้านเลย ได้มา1ดาวนะครับได้มาเพียงแค่15ถ้วย มาชมตามที่คนต่อครับนึกว่าจะเจอบ้านทรงเดิมนะครับเราจะเข้าไปตีบ้านหลังนี้กันนะ ก็หาทำเลอยู่นะครับว่าเข้าด้านไหนดี แกมองว่าเข้าด้านที่ปราสาทแคนก็น่าจะโอเคนะ เข้าไปที่ด้านนั้นครับก็น่าจะได้เนาะเอาเป็นว่าเราเข้าบริเวณด้านบนลงมาแล้วกัน แก้วปล่อยซุปเปอร์เถื่อนลงไปนะครับด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็ใช้ บอลลูนลงไปพังป้อมพมุดก่อนเลย ได้ไหม ไม่ได้เนาะอ่ะปล่อยไปยิงตัว โอเค แล้วเราใช้ซุปเปอร์เยติ King the Rock King Queen เข้าไป จากนั้นก็จะลงไปด้านล่างกันนะครับเดี๋ยวเราใช้น้ำยาโคลนลงไปกัน แก้วรอให้เข้าไปก่อนเนาะเราปล่อยน้ำยาโคลนลงไปนะครับแบบนี้เลย ก็จะโคลนซุปเปอร์เยติเข้าไปนะครับเราใช้ยาบ้า แล้วไปต่อครับด้านใน เราใช้ท่าไม้ตาย King เลย ใช้ยาบ้าแก้วแช่ลงไปและแก้วปล่อยมังกรลงไปเลย ปล่อยเจ้าชายปล่อยปูลงไป โอเค Queen จะท่าไม้ตายได้นะครับเราใช้เลย ซุปเปอร์เยติจะเข้าไปที่บ้านครับแล้วบ้านก็จะพังลงไป Queen จะลงมานะครับ King อยู่ไหนไม่รู้ครับแก้วมันมีหลายอย่างให้ดูเนาะ แล้วก็เจ้าชาย จะตายลงไปนะก็เลยเสียท่าไม้ตายนะครับก็เราไปต่อ เรามีท่าไม้ตายของปูอยู่นะที่ใช้ได้นะครับที่เรายังไม่ได้ใช้ ก็เราใช้ได้นะครับถ้าจำเป็น แก้วมองว่าแก้วจะใช้กับ ยักษ์ใหญ่นะที่อยู่ด้านใน โอเค ทางฝั่งของเจ้าชายจะขึ้นไปนะครับแล้วก็ ปูมาด้านบนสิ ปูไม่ไปนะ โอเคเราใช้ท่าไม้ตายปูเลย แล้วก็จะไปด้านขวากัน แล้วก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับคุณผู้ชมว่าแก้วได้3ดาวไหม แก้วว่ามีลุ้นน่าจะได้นะ ก็มาดูกันนะครับว่าจะ3ดาวหรือเปล่า พอป้อมพูนะครับไม่เหลือแล้วนะครับแต่เหลือเทล่าฟาร์มด้านขวานะครับเพียบเลยมังกรของเรานะครับเหลือประมาณ 6-7 ตัวนะครับที่จะขึ้นไป แล้วก็จะตายลงไป เข้าไปด้านบน แล้วก็โจมตีได้นะครับเหลืออาวุธไม่หนักมากนะครับก็จะเป็นเทสลากระต๊อบชงซ่านครับแล้วก็หอคอยระเบิดกับ mortar ที่เป็นภาคพื้นดินเนาะทำให้มันโจมตีทางอากาศไม่ได้นะครับยกเว้นแต่ mortar จะยิงลูกกระสุนขึ้นฟ้าและมาโดนมังกรนะฮะ <laughs> โอเค มาชมน่าจะไม้ที่ 7 เนาะเราจะเข้าไปกันครับเรามีช่องว่างอยู่นะตรงนี้แต่เราคงไม่ได้ชิงความได้เปรียบนะเราจะเข้าไปนะครับแก้วมองว่าบริเวณ ด้านขวานะครับค่อนข้างหนักเลย ด้านขวาก็หนักเนาะเราจะเข้าไปนะครับแก้วจะปล่อย ลงไปด้านขวาละกัน ใช้ซุปเปอร์คนเถื่อนลงไปก่อนเนาะแล้วปล่อยซุปเปอร์เยติลงไป ตามด้วย King Queen ขึ้นยิงเดอะล็อกลงไปเลย แล้วเราก็จะเข้าไปด้านในกันพอเราเข้าไปนะครับเราก็จะรอก่อนแก้ว่าเราใช้ ยาบ้าลงไปได้นะครับถ้าจำเป็น โอเค เราไปด้านในกัน เราใช้ ยาบ้ายาโคน ซุปเปอร์เยติไปที่บ้านเลย และแก้เข้าด้วยมังกรเลยนะแบบนี้เลยนะครับด้านหลังของเครื่องกวาดอากาศ เจ้าชายปูลงไป แล้วก็แช่นะครับเราจะแช่ไปที่ เราจะใช้ไม้ตายคิงก่อนเลย ทำไม้ตายควีน แช่ไปที่เครื่องยิงหินกับหอคอยแก้มธนูเลย แล้วก็ปูนครับเรารอให้ขึ้นไปด้านบน ปูมาด้านล่างโอ้ งามไส้ อ่ะไป ก็น่าจะได้3ดาวนะ เดี๋ยวแก้วจะลองเซฟมังกรให้ได้มากที่สุดเลยนะครับว่าจะเหลือทั้งหมดกี่ตัว เราใช้ถ้าไม่ตายคัมภีร์มตะเลย เราเหลือมังกร1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัวนะ น่าจะประมาณ8ตัวนะครับที่ยังไม่ตายลงไป ไฮซีดูโหดไหม มันเจอบ้านแบบนี้เนาะเป็นบ้านไม่โหดนั่นเอง ก็เลยทำให้เรานะครับสามารถที่จะตีได้ง่ายเลย แล้วก็ไปด้านขวานะครับจะลงไปด้านล่าง เราใช้ท่าไม้ตายเจ้าชายนะครับยิงไป ทิ้งไปเนาะไม่ได้ใช้ตอนกลางเกมครับก็เสียดายเลยแต่อย่างน้อยเราก็ได้3ดาวนะครับไม่ซีเรียสอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปชมตาสุดท้ายกันดีกว่า มาชมตาสุดท้ายกันดีกว่านะครับว่าเข้ายังไงนะครับเราจะเข้าไป แก้วว่าเราเข้าไปที่บ้านนะครับค่อนข้างยากเลยแต่แก้วเคยตีนะแล้วแก้วเข้าด้านล่างเข้าไปเนี่ยดาวเดียวแต่แก้วจะเข้าที่บ้านครับเอาบ้านชัวร์ๆเลย เข็ดแล้วนะเข็ดแล้วนะอย่าประมาทนะเพราะว่าแก้วพลาดบ่อยเหมือนกัน แล้วปล่อย ซูเปอร์เยติ King Queen King The Rock เข้าไป แล้วก็เราจะไปด้านในกัน ซูเปอร์เยติไปด้านซ้ายนะครับที่คิง แล้วก็จะลงมาด้านล่างที่บ้าน ทางฝั่งของทางของเราจะลงไป แต่แก้วใช้ยาบ้าลงไปได้นะ โอเคปืนแพงไปนะครับเราก็จะมีเยติเข้าไปที่บ้าน เราใช้ธรรมตานะครับให้ควีนได้ แก้วใส่เลยเนาะและซูเปอร์เยติมาที่บ้านแล้วนะครับก็ดีเลย เราจะลงไปด้านล่างกัน แล้วก็จะใช้ น้ำยาโคลนครับลงไป คิงจะไม่ตายเลยเปิดกำแพงเลยนะ แล้วก็จะเข้าไป เราโคนเยติซุปเปอร์เยตินะอะไรก็ว่ากันไป แล้วไปยาบ้าไปด้านซ้ายด้านขวา แก้วใช้มังกรครับลงไป ด้านซ้ายเลยนะครับแบบนี้ไปปากันกับเยติเนาะแล้วปล่อยปูเจ้าชายลงไป แก้วว่าเราแช่ลงไปนะครับที่ควีนเลย แบบนี้เลย แล้วก็เข้าไปนะครับแต่ว่าทางของเราไม่เหลือแล้วนะครับก็น่าจะ ตายลงไปในไม่ช้าครับเราจะรักษามังกรครับให้มากที่สุดเลย ก็ใช้ skill คามิวตะเลย แล้วก็จะไปด้านบนกัน มังกรครับอยู่ด้านขวา ด้านบนครับทำอะไรก็ไม่รู้นะครับอยู่ที่หอคอยระเบิดนะมันเก็บกวาดหมดอะไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เจ้าชายใช้ทำไมตายเลย ก็จะยิง เมฆไปเนาะแล้วเราก็จะไปด้านขวานะครับแบบนี้ แล้วขึ้นไปด้านบน โอ้ทอร์นาโดนะครับจากด้านบนครับแล้วก็จะเจอกับระเบิดเมกาด้วย ระเบิดเมกาก็จะทำงานนะ และเจ้าชายไปต่อเจ้าชายเก็บหมดนะถ้าไม่เจอป้อมผู้เนี่ยฟาดเรียบนะ แต่มังกรน่าจะไม่ไหวนะครับเราโอ้เจ้าชายตายลงไป เดอะแบกของแก้วนะครับตายลงไปแล้ว แก้วว่าเปอร์เซ็นต์สูงๆแน่เลย แต่อยากได้3ดาวอ่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราได้2ดาว 87% ป้อมผู้นี่ยิงฟรีอีสปอร์ตเลยนะ ยิงมาแบบไม่พักเลย แล้วเราก็จะตายลงไปนะครับใช่เหลือป้อมพูนะครับที่ไม่พังลงไป ปูก็โดนยิงมานะ โอ้โห และปีศาจขี้มูกจะเข้าไปนะครับก็ไม่ไหว เข้าไปนะครับก็จะตายลงไป แล้วก็จะได้2ดาว 90% ครับไม่ได้3ดาวเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับว่าวันนี้แก้วตี3ดาวได้กี่ตา ก็ตอนนี้แก้วมีถ้วยอยู่ที่ 5,955 ถ้วยครับแก้วตี3ดาวได้1ตา2ตา3ตา4ตา4ตาครับแล้วก็มี2ดาว2ดาวมี3ตาครับแล้วก็1ดาว1ตาที่เราเจอบ้านที่จัดมาดีเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับแก้วมองว่าบ้าน17ค่อนข้างยากเลยนะครับถ้าลงไม่ดีเนี่ยอาจจะไม่ได้3ดาวนะครับก็ดูเมื่อวานครับก็ป้องกันครับแก้วก็มีคนมาตีได้2ดาวสักส่วนใหญ่นะครับแต่3ดาวก็มีบ้าง1ดาวก็มีนะแก้วเองก็ตีได้2ดาวบ้าง1ดาวบ้าง3ดาวบ้างนะครับทำให้ถ้วยของแก้วนะครับมันไม่ไปไหนเลยตอนนี้แก้วมีถ้วยอยู่ที่ 5,955 ถ้วยนะครับอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของไทย เราไปดูกันครับว่าแก้วอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของไทย แก้วอยู่อันดับที่ ไกลเลยนะครับก็อยู่อันดับที่ 89 ของไทยนะครับแบบนี้เลยแต่ว่าวันมันยังไม่จบเนาะเดี๋ยวพี่ๆท่านอื่นเขาก็จะมาตีกันครับเขาก็จะแซงแก้วไปนะครับทุกคนเนี่ยสุดยอดเลยนะครับอันดับที่ 1 มีถ้วยห่างจากแก้วเท่าไหร่ แก้วมี9 5955นะครับอันดับ 1 5 2 9 1 2 0 1 2 300 เกือบ300ถ้วยนะครับห่างจากแก้วซากุตะใหม่นะครับเป็นอะไรที่โหดมากเลยวันนี้ก็นำมาฝากกันนะครับแก้วพยายามที่จะหาสูตรจำๆมาฝากครับสูตรนี้ที่แก้วเล่นครับก็เป็นสูตรเยตินะครับก็เป็นสูตรที่ดีแล้วก็ใช้สนุกเลยนะครับแต่ว่าแก้วยังหาจุดที่ลงเข้าไม่ได้ไม่แม่นพอนะครับว่าจะเข้าตรงไหนให้ได้เปรียบเพราะถ้าเราเข้าได้เปรียบนะครับแล้วมันจะได้3ดาวแบบฟรีๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าเข้าไม่ดีเนี่ยบางทีอาจจะต้องลุ้น1ดาวหรือ2ดาวเปอร์เซ็นต์ต่ำๆเลยยังไงชมเอาไปเล่นก็ลองฝึกดูนะครับเดี๋ยวแก้วใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้ในคำอธิบายวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ